เราจะเห็นว่าเวลาที่ผ่านมาก็ได้เปิดธรรมที่ถูกปิดเพราะเหตุที่เรา ใช้คำตถาคตเพียงอย่างเดียวเห็นไหมเรา สามารถ เปิดธรรม แก้ความ เข้าใจผิดหรือว่าความรู้ที่ผิด ใน เรื่องเก่าๆหรือเรื่องที่เคยรู้มาได้ยินมานะ ในทุกๆเรื่องนะเราก็ได้ ทำออกมาเป็นหนังสือเพื่อ เชื่อมโยงพระสูตรให้เห็นว่า สิ่งที่ถูกต้องคืออะไร และหนังสือที่เราทำก็จะต้องไม่มีคำอธิบาย คือมีแต่คำของพระศาสดาล้วนๆไม่ต้องไปอธิบายนะ ไม่ต้องมีความเห็นของใครเพิ่มเติมเสริมเข้าไป นะ วันนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถเข้าใจคำศาสดาของเราได้นะ และเราก็ได้รู้ข้อธรรมต่างๆเนี่ยมากมาย ที่ล่าสุดก็คือเรื่องของสกทาคามีนะ อริยบุคคลขั้นที่สอง ซึ่งเป็นผู้กลับมาสู่ โลกนี้คราวเดียวนะ และนั่นคือโลกอะไร นะ ก็คือในส่วนของ เทวดากามภพ นะ เป็นโลกที่เข้ามาสู่ เพราะเขายัง ละ นะ สังโยชน์ในส่วนนี้ยังไม่ได้ นะ เราเข้าใจเรื่องสมาธิ สมาธิแต่ก่อนเราก็ จะได้ยินเรื่องของคำว่า รูปฌานอรูปฌานซึ่งพระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสอันนี้ไว้ พระองค์ตรัสรูปสัญญาอรูปสัญญา เราเคยได้ยินเรื่องของคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอันนี้ก็เป็นคำที่ สาวกรุ่นหลังนะ คิดกันขึ้นนะ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ ใช้สมาธินะ ในเรื่องของ คำพูดว่า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นะอันนี้เป็นรูปสัญญา นะการหมายรู้ในรูป แล้วได้สมาธิความตั้งมั่นของจิตขึ้นมา สูงขึ้นไปก็คือ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะและสัญญาเวทิตนิโรธ ในสี่ขั้นของอรูปเนี่ยก็จะเรียกว่าอรูปสัญญา สมาธิ อาศัย อรูปนะทำให้เกิดความตั้งมั่นขึ้น และยังมีสมาธิที่เป็น สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ซึ่ง ไม่ได้ฌาน1 2 3 4ไล่ไปถึงสัญญาเวทิตนิโรธ แต่เป็นสมาธิที่ เมื่อบุคคลนั้นเนี่ย เจริญหรือกระทำซึ่งอริยมรรคมีองค์8แล้วเนี่ย อันนั้นก็เป็นสัมมาสมาธิ อยู่ในตัว ซึ่งพระองค์อธิบายเรื่องนี้ในสัมมาสมาธิอันมีบริขาร7ว่าเราหยิบอริยมรรคมีองค์8ข้อหนึ่งขึ้นมาทำแล้วเนี่ย นะมรรคมีองค์8ข้ออื่นเนี่ย จะ เป็นบริวารแวดล้อม นะ อย่างไรบ้างนะพระองค์ก็จะอธิบายไว้แต่ละข้อ อย่างเช่นถ้าเราเจริญ สัมมาสังกัปปะ การดำริชอบคือดำริในการไม่พยาบาท ในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน <coughs> ความเห็นอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น นะ เนี่ยการที่เราดำริชอบอย่างเนี้ยเป็นสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ และสมาธิของเธอนั้นเป็นสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์8ถูกกระทำขึ้น5องค์พร้อมๆกัน อยู่ในตัวเดียวกัน และพระองค์ก็บอกว่าส่วนอาชีวะของเขานั้นบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม นะ อาชีวะของเขาก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ นะ บริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม เพราะถ้าเราคุมความคิดได้การกระทำทางกายทางวาจามันออกมาจากความคิดทั้งนั้น ถ้าความคิดบริสุทธิ์กายวาจาก็บริสุทธิ์ ไม่มีข้อผิด นี่เราก็ได้กรอบของสมาธิ นะ ดังนั้นสมาธิที่ถูกต้องก็ต้องเป็นไปตามที่พระศาสดาทรงบัญญัติ ปฐมฌาน เป็นผืนนาประเภทใดเป็นมัชฌิมายธาตุยา ได้แล้วไปเป็นเทวดาประเภทไหนเป็นพรหมกายิกา อายุไขเท่าไหร่1 กัป อานิสงส์อย่างอื่น เป็นอย่างไร ถ้าได้ฟังสุตตะ ในสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยแล้ว กระทำปฐมฌานได้ บุคคลนั้นก็จะปรินิพพานเมื่อ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไป พระสูตรก็จะเชื่อมโยงกันหมดดังนั้นชื่อของสมาธิก็เป็นเรื่องสำคัญที่ ถ้าเราใช้ชื่อผิด นะ ตามคำแต่งใหม่ก็จะไม่โยงใย เชื่อมโยงไป ในพระสูตรอื่นๆ <coughs> ไม่สามารถเปิดทำได้ <coughs> เราสามารถทราบเรื่องของทานการให้ทานแล้วเป็นอริยบุคคล ปรินิพพานได้นั้น ต้องทำอย่างไรนะวางจิตอย่างไร นะเราก็ทราบว่าคือการละความตระหนี่เป็นมลทิน นะ จะเป็นเหตุให้เราได้พรหมกายิกานังเทวานังแล้ว เมื่อตายจากพรหมกายิกาคือสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ เขาจะเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สาม เราทราบอีกว่าอนาคามีนั้น เดิมเราเคยได้ยินว่า ต้องละสังโยชน์ข้อ4และข้อ5พร้อมๆกัน แต่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในบุคคล3จำพวกในโลก และบุคคล4จำพวกในโลกสองพระสูตรนี้เป็นพระสูตรหลักที่สำคัญที่ บ่งบอกให้เห็นว่าอนาคามีนั้น เริ่มเรียกได้ตั้งแต่บุคคลนั้นมีกามโยคะวิสังยุตโต เป็นผู้ที่พลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม กามโยคะหรือกามราคะ ก็คืออันเดียวกันนั่นเอง นะอันนี้ก็ต้องโยงให้ถูกโยงให้เป็นโยคะคือเครื่องร้อยลัดคือสังโยชน์ สังโยชน์คือฉันทราคะนะ ฉันทราคะ นะ ตัวราคะก็เป็นส่วนอนุสัย นะฉันทราคะคือสังโยชน์คืออุปทาน นะ แต่นั้นสังโยชน์ตัวที่สี่ นะ พระผู้มีพระภาคก็ใช้ทั้งกามฉันทะใช้ทั้งกามราคะนะ ทั้งในส่วนหยาบและก็ส่วนละเอียด นะ กับกามโยคะเราก็ต้องเชื่อมได้ว่ามันคือส่วนเดียวกันว่าเครื่องผูกในกามนั่นเอง แล้วก็ทำให้เราสามารถแยกแยะคำว่ากามกับกามคุณได้ ว่ากามคืออะไรกามคุณคืออะไร แต่ก่อนเราก็จะยังสับสน และเราก็ไม่รู้ว่ากามที่แท้จริงคืออะไร แต่พอมาใช้พุทธวจนะเราก็รู้ว่ากามที่แท้จริงคือ สังกัปปราคะ นะ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึก นั่นแหละคือกามของคนเราที่แท้จริง อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่ นะอารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้น ก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะ คือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ดังนั้นอารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายไม่ใช่กามแต่พระองค์เรียกมันว่ากามคุณ กามคุณคุณของมันคุณของมันก็คืออัสสาทะรสอร่อย นะโทษของมันก็คืออาทีนวะ ดังนั้นขันธ์ห้ามีทั้งคุณและมีทั้งโทษ นะ ตอนที่มันยังเริ่มเกิดมาใหม่ๆมันก็ เป็นรสอร่อย นะเป็นคุณประโยชน์ แต่พอการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปเสื่อมไป นะมีชรามีมรณะเข้ามา มีความเสื่อมไปมีความสิ้นไป แต่เวลาเราพอใจเราไม่ได้พอใจตัวความเสื่อม เราพอใจอัสสาทะคือรสอร่อยของมัน พระองค์จึงให้เราเนี่ยตามเห็น อาทีนวะ คือโทษของมัน บุคคลใดเนี่ยมาตามเห็นอาทีนวะอยู่เนืองๆเนี่ย บุคคลนั้นจะถอน อุปทานความยึดมั่นออกจากสิ่งนั้นได้ แต่ถ้าใครตามเห็นแต่อัสสาทะคือรสอร่อย หรือเห็นแต่คุณของมัน คือกามคุณ บุคคลนั้นก็จะยึดติด ซึ่งเราก็ได้ทราบว่าพระองค์เปรียบเหมือนตังเหนียว ที่เปรียบเหมือนลิง ลิงชาติโลเลลิงชาติเป็นชาติลิงโง่ เห็นตังเหนียวแทนที่จะหลีกก็เอามือไปจับ พอเอามือไปจับปั๊บก็ติด ก็เอามืออีกข้างหนึ่งผลัก มืออีกข้างก็ติดอีกก็เอาเท้าถีบ เท้าก็ติดอีกนะ ก็เอาเท้าอีกข้างนั้นถีบอีก เท้าอีกข้างก็ติดอีก โมโหเอาปากกัดปากก็ติดอีก นะ สรุปแล้วลิงก็ติดตังอยู่อย่างนั้น นายพรานมาเจอเข้าก็เอาฉมวกนะ ปัก ลิงแล้วก็หิ้วไปตามปรารถนา นะ